สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องการหาผลหารโดยใช้ตัวนับ อ่า วันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องนำขึ้นมาคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ อ่า เปิดเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัด หกจุดสาม แบบฝึกหัด หกจุดสาม ในหน้าที่หก หน้าที่เจ็ด และหน้าที่แปด ไปพร้อมๆกันนะคะ อ้าว หน้าที่หก เขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนใช่ไหมคะ เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่หนึ่ง อ้าว ข้อที่หนึ่ง สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับจำนวนใด สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับจำนวนใด เราก็มีตัวนับมาทั้งหมดกี่อัน เอาตัวนับมาทั้งหมด สิบสอง อัน แล้วแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองอัน นี่ไง สิบห้า หารด้วยสอง มี สิบสอง แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองอัน เอาแบ่งค่ะ หนึ่ง นี่ แบ่งอีกสองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละกลุ่มมีสองอัน ได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ หกกลุ่ม ดังนั้น สิบสอง หารด้วยสอง จึงเท่ากับ หก ง่ายไหมคะ อ้าว ง่าย ไปดูต่อค่ะ ข้อที่สอง สิบห้า หารด้วยสาม เท่ากับจำนวนใด สิบห้า หารด้วยสาม เท่ากับจำนวนใด ตัวนับ สิบห้า อัน แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มละสามอัน เอาแบ่งสิคะ แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามอัน อ่ะ กลุ่มนี้ก็สาม อ่ะ วงเหมือนกันนะคะ กลุ่มนี้ก็สาม อ่ะ วงลงไป กลุ่มนี้ก็สาม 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 ดูสิคะ ได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้ากลุ่ม เห็นไหม มีสิบห้าอัน แบ่งกลุ่มละสามอัน แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามอัน กลุ่มนี้ก็สาม สาม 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 ได้ห้ากลุ่ม ดังนั้น สิบห้า หารด้วยสาม จึงเท่ากับห้า ง่ายไหมคะ ง่าย อ้าว ไปข้อต่อไป ข้อที่สาม สิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับจำนวนใด สิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับจำนวนใด อ่า ตัวนับ สิบหก อัน แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสี่อัน กลุ่มละสี่อันนะ อ่า แบ่งค่ะ กลุ่มละสี่อัน นี่ นี่ก็ได้อีกกลุ่ม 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 ได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ได้ทั้งหมดสี่กลุ่ม เห็นไหมคะ มีตัวนับ สิบหก อัน แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสี่อัน ได้สี่กลุ่ม ดังนั้น สิบหก หารด้วยสี่ จึงเท่ากับสี่ ง่ายไหมลูก ง่าย ไปหน้าถัดไป คราวนี้จะต่างจากเดิมละ เมื่อกี้เขากำหนดเลยใช่ไหมคะว่าให้มีกลุ่มละเท่าไหร่ เขากำหนดมาให้ว่าให้กลุ่มละสองนะ กลุ่มละสามนะ กลุ่มละสี่นะ แต่คราวนี้ไม่ใช่ คราวนี้เนี่ยจะเป็นการบอกว่า ให้แบ่งเป็นกลุ่มกี่กลุ่ม แล้วถามว่าแต่ละกลุ่มมีกี่อัน เห็นไหมต่างกันนะ อ้าวข้อที่หนึ่ง สิบแปดหารด้วยสองเท่ากับจำนวนใด สิบแปดหารด้วยสองเท่ากับจำนวนใด เขาบอกว่าเอาตัวนับสิบเอ็ดอันมาแล้วแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันเนี่ย มีอยู่สิบแปดก้อนใหญ่ๆเนี่ยเอามาแบ่งออกให้มันได้สองกลุ่มสิ เนี่ยก้อนเดียวเนี่ยเอามาแบ่งออกให้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เราจะทำยังไงล่ะ เราเราก็แบ่งทีละอันใช่ไหม อันแรกก็ใส่หนึ่งใส่สอง ต่อมาก็ใส่หนึ่งใส่สองใส่หนึ่งใส่สองใส่หนึ่งใส่สองนี้ไปเรื่อยๆ จนหมดมันจะได้ตัวนับกลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ตัวนับกลุ่มละเก้าอัน ดังนั้น สิบแปด หารด้วยสองจึงเท่ากับเก้า ครูแพรบอกว่ากว่าเราจะไปโยงเส้นแบบนี้มันยาก ครูแพรเลยมองแบบนี้ การที่เราจะ หยิบของชิ้นหนึ่งเนี่ยไปใส่ในกลุ่มสองกลุ่มใช่ไหมคะ ตอนนี้มันมีกี่กลุ่มคะ มีสองกลุ่มใช่ไหม เราก็หยิบมาเลยสองอัน หยิบมาสองอัน แล้วก็ใส่ซ้ายขวา หยิบมาสองอันเลยใส่ซ้ายขวานี่ สองอันแรกเราหยิบมาใช่ไหมคะ นี่เราหยิบสองอันแรกมา อ่า เอาไปใส่เป็นชิ้นที่หนึ่ง หยิบอีกสองอันมาก็แบ่งซ้ายแบ่งขวาเป็นชิ้นที่สอง เอามาอีก อันนี้ก็เป็นชิ้นที่สาม สองอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สี่ สองอันนี้ก็เป็นชิ้นที่ห้า สองอันนี้ก็เป็นชิ้นที่หก สองอันนี้ก็เป็นชิ้นที่เจ็ด สองอันนี้เป็นชิ้นที่แปด แล้วสองอันสุดท้ายก็เป็นชิ้นที่เก้า เห็นไหมคะ ก็ได้ทั้งหมดเก้าอันเหมือนกัน ต่อไป อ้าว ครูแพรบอกว่ามันเสียเวลาใช่ไหมคะ มันเสียเวลาโยงใช่ไหมคะลูก เราไม่โยง เราจะแบ่งเอาคราวนี้ อ่ะเขาบอกว่ามีตัวนับ ยี่สิบ อันแบ่งเป็นสี่กลุ่ม ยังไงสี่กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ครั้งแรก ใช้กี่อัน ใช้สี่อันใช่ไหมคะลูก อ่า สี่อันแรก อันนี้ก็ไปใส่อันที่หนึ่ง ใส่กลุ่มหนึ่ง ใส่กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ ในสี่ชิ้นนี้ต่างเป็นชิ้นที่หนึ่ง อ่า เอาไปใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ จนครบ อ่า เป็นอันที่หนึ่งแล้วนะ ต่อมาก็หยิบสี่อันไปใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นอันที่สอง หยิบอีกสี่อันก็ไปใส่ก็เป็นอันที่ สาม นี่ใส่จนครบทุกอัน หยิบออกไปอีกสี่อันใส่ให้ครบทุกอันก็เป็นอันที่ สี่ หยิบออกไปสี่อันสุดท้ายก็ไปใส่หนึ่ง หนึ่ง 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 ก็เป็นอันที่ ห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนับ ยี่สิบ อันเนี่ยแบ่งเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันเนี่ย ได้กลุ่มละกี่อัน ได้กลุ่มละห้าอัน เพราะสี่อันแรกนี่เอาไปใส่หนึ่ง ตึง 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 นี่มันกลายเป็นชิ้นที่หนึ่ง หลังจากอันนี้อีกเอามาอีกสี่ชิ้นก็ไปใส่ตึง ตึง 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 เป็นชิ้นที่สอง สี่พวกนี้ก็ไปใส่อีกเป็นตึ้ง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 เป็นชิ้นที่สามของแต่ละกลุ่ม สี่อันนี้ก็เอาไปใส่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นชิ้นที่สี่ในแต่ละกลุ่ม อันนี้ก็เอาไปใส่อีก ตึ้ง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 เป็นชิ้นที่ห้าในแต่ละกลุ่ม เราจึงบอกได้ว่าได้กลุ่มละห้าอัน เพราะฉะนั้น ยี่สิบ หารด้วยสี่จึงเท่ากับห้า เห็นไหมคะ วาดลงไปแบบครูแพรเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับจำนวนใด ก็มีตัวนับเท่าไหร่ สิบสอง อัน แบ่งเป็นสามกลุ่ม นี่ไง แบ่งเป็นสามกลุ่ม แสดงว่าครั้งแรก เราต้องหยิบมากี่อัน สามอันก็ใส่ไป ใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่ไป อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง ต่อมาก็หยิบอีกสามอัน หยอด หยอด หยอดลงไปก็เป็นอันที่สอง หยิบมาอีกสามอัน หยอด หยอด หยอดลงไปก็เป็นอันที่สาม หยิบลงมาอีกสามอันก็หยอด หยอด หยอดจนครบก็เป็นอันที่สี่ เห็นไหมคะ เราจึงรู้ว่าตัวนับ สิบสอง อันแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละเท่ากันเนี่ย ได้กลุ่มละสี่อัน ได้กลุ่มละสี่อัน ดังนั้น สิบสอง หารด้วยสาม จึงเท่ากับสี่ เห็นไหมคะ มันมีสามกลุ่มไง แล้วก็หยิบมาสามอัน แล้วก็ไปหยอด หยอด หยอด หยิบมาสามอันก็ไปหยอด หยอด หยอด หยิบครั้งแรกก็เป็นอันที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มใช่ไหม หยิบครั้งที่สองก็เป็นอันที่สอง หยิบครั้งที่สามก็เป็นอันที่สาม หยิบครั้งที่สี่ก็เป็นอันที่สี่ เห็นไหม หยิบสี่ครั้งเราจึงรู้ว่าได้กลุ่มละสี่อัน ต่อไป หน้าที่แปด เขาบอกว่าให้ใช้ตัวนับ หาผลหารต่อไปนี้อ่ะ เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าหารด้วยสาม ต้องมีตัวนับกี่ตัว ตัวนับเก้าตัว หารด้วยสาม อ่า บางคนก็บอกว่า หนูจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสาม อ้าวได้ค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสาม อ้าว กลุ่มนี้ก็สาม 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 ได้กี่กลุ่ม สามกลุ่ม เพราะฉะนั้น เก้าหารด้วยสาม ก็จึงตอบสาม อ่า ตอบสามลงไปให้เรียบร้อย ได้ไหมคะ อ้าว ต่อไปข้อที่สอง สองหารด้วยสองเท่ากับจำนวนใด สองหารด้วยสองเท่ากับจำนวนใด เราต้องเอาตัวนับมากี่อัน ตัวนับมาสองอัน แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละสอง เออ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสอง ได้กี่กลุ่ม หนึ่งกลุ่ม ก็ตอบหนึ่ง เห็นไหม สองหารด้วยสองเท่ากับหนึ่ง ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อที่สาม สิบสี่หารด้วยเจ็ดเท่ากับจำนวนใด ก็เอาตัวนับมาสิบสี่อัน ตัวนับมาสิบสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อัน หารด้วยเจ็ดก็แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเจ็ด อ้าว กลุ่มนี้ก็เจ็ด กลุ่มนี้ก็เจ็ด ได้กี่กลุ่ม สองกลุ่ม นี่ไง อันนี้เราหากลุ่ม เรากำหนดว่าแบ่งแต่ละจะแบ่งสมาชิกแต่ละกลุ่มนี่เป็นเจ็ด แล้วก็ไปหาจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะ อ่าง่าย ต่อไป สิบสอง หารด้วยสี่อ่าครูแพรว่าคราวนี้ครูแพรไม่จัดกลุ่มละสี่แล้ว แต่ครูแพรจะจัดเป็นสี่กลุ่ม จัดเป็นสี่กลุ่มอ่าหยิบครั้งแรกหยิบมาเท่าไหร่หยิบมาสี่ชิ้น ก็ไปหยอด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 จนครบก็เป็นชิ้นที่หนึ่งหยิบมาเป็นอันที่หนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ คราวนี้ก็หยิบมาอีกสี่อัน ก็ไปหยอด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 ก็เป็นอันที่สองของแต่ละกลุ่ม หยิบมาอีกสี่อันก็เอาไปหยอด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 ลงไปเป็นอันที่สามในแต่ละกลุ่ม แสดงว่าแต่ละกลุ่มมีกี่อันคะ มีสามอันเราก็จึงตอบสามเห็นไหมง่ายไหมคะ ง่าย ต่อไปข้อที่ห้า สามสิบหารด้วยหกเท่ากับจำนวนใด เราก็หาตัวนับมาเท่าไหร่ สามสิบอัน ครูแพรบอกว่าไม่ไม่แบ่งเป็นกลุ่มละหกนะ แต่ครูแพรจะแบ่งเป็นเท่าไหร่หกกลุ่ม แบ่งเป็นหกกลุ่ม แบ่งเป็นหกกลุ่ม ครั้งแรกก็หยิบมาหกเอาไปหย่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก่อนจนครบกลายเป็นอันที่หนึ่งก็หยิบมาหกอันก็เอาไปหย่อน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 ลงเป็นอันที่สองหยิบมาอีกหกอันเอาไปหย่อนจนครบก็เป็นอันที่สามหยิบมาอีกหนึ่งอันเอาไปหย่อนอีกจนครบก็เป็นอันที่สี่หยิบมาอีกหนึ่งอันเออหยิบมาอีกหกอันก็เอาไปหย่อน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 จนครบก็เป็นอันที่ ห้าใช่ไหมคะเห็นไหมง่ายไหม ง่ายมันมีหกกลุ่มก็หยิบมาหกอันก่อนเอาหกอันนี้ก็ไปหยอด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 ลงทุกกลุ่มมันก็กลายเป็นอันที่หนึ่งหยิบไปอีกหกอันเอาไปหยอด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 ก็จะกลายเป็นอันที่สองใช่ไหมสามสี่ห้าหกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ครั้งนี้มันหยอดเสร็จแล้วมันได้กี่อันได้ห้าอันดังนั้นสามสิบหารด้วยหกจึงเท่ากับห้าง่ายไหมคะคราวนี้ข้อที่หกถึงข้อที่สิบให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองอ่า ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งครูแพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ